สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ แม่ส้มตั้งหม้อค่ะ จะต้มไก่ค่ะ ต้มไก่พอดีเพื่อนบ้านเนาะเอาแฟงมาให้แฟงแบบสวยมาก ก็เลยจะต้องทำเมนูไก่ต้มกินกับน้ำจิ้มจ้า เพราะว่าน้องเวเวลากินไก่ต้มนะคะ เขาชอบกินกับน้ำจิ้มค่ะ แฟงอันเนี้ยแข็งมาก ตุ๋นไปก็ไม่เปื่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ แฟงแก่อะค่ะ นี่น่ากินมากๆเลยจ้า เมนูต่อไปนะคะ มีแบบ น้ำซุปสดร้อนๆแล้วนะ แม่ส้มก็จะมาทำส้มตำค่ะ อันนี้เป็นน้ำปูนะ แข็งเป๊กเลยเพื่อนๆ ไปเจอมาในตู้เย็นค่ะ เจออยู่3กระปุก อันนี้น้ำปลาร้าปิดยี่ห้อหน่อยนะคะ เพราะแม่ส้มคิดว่ามันไม่อร่อย แต่ก็มันมีแบบนี้ก็กินไปจ้า นี่วันนี้ทำส้มตำแบบ ใส่แต่เส้นมะละกอเหมือนเดิมเลยค่ะ บีบมะนาว2ลูกนะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากๆ แล้วก็ใส่เส้นมะละกอ ใช้เป็นเส้นมะละกอสับเอานะคะ แล้วก็ตำโขกกระยอกกระแยกกระยอกกระแยกปอกปอกแป๊กแป๊กแบบนี้ไปเลยค่ะเพื่อนๆ กินเผ็ดๆแล้วก็มาซดน้ำร้อนๆ โอ้โห โล่งเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วส้มตำของแม่ส้มไปกินข้าวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้นึกอยากกินส้มตำอีกแล้วจ้ะ อยากกินแต่แซ่บๆเนาะ แล้วก็มีไก่ต้ม กินกับ ส้มตำนี่แหละ แล้วอันนี้คือน้ำจิ้มแม่ส้ม ปั่น ให้น้องเวด้วย เวลาเขากินต้มไก่เขาจะชอบ มีน้ำจิ้มค่ะ มาเพื่อนๆหาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้ลมโชยเย็นมากๆเลยค่ะ ถั่วพลู สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่กินได้ ตู้เย็นมันเย็น เย็นมาก มีไข่เค็มด้วยค่ะ มากินข้าวกันดีกว่า ขอสดก่อน มีแฟง เพื่อนบ้านให้แฟงมา ดีมาก คือแฟงแบบ แน่น นึกอยากกินส้มตำกับ ปลาย่าง อร่อย ชื่นใจค่ะ กินเผ็ดๆแล้วมาซดร้อนๆเพื่อนๆเอ๋ย แทบจะหงายท้องตกเก้าอี้ไปเลย เผ็ด ร้อน ดีมาก เพื่อนบ้านเอามาให้ครึ่งลูกค่ะ เอ้ย ลูกหนึ่ง เอามาต้มครึ่งลูกค่ะ เผ็ดแซ่บ ร้อน กินเผ็ดแล้วมาซดร้อนน้ำมูกไหลเลยค่ะ แต่มันชื่นใจดีนะคะ ลื่น เผ็ดร้อน กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ